สวัสดีครับวันนี้มาพบกับซันวานะครับ รุ่น 36 1,390,000 เป็นเงินสดนะครับ 31 1,650,000 และ 52 2,500,000 บาทเป็นเงินสดนะครับ ตัวนี้สวยๆ งามๆนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตระกูลคัมมินนะครับผมที่ได้รับการออกแบบมาจากเทคโนโลยีทางฝั่งรถตักโดยตรงนะครับเพลาหน้าเป็นเพลาแบบแกนตรงหรือว่าเพลาคาราโลนะครับผมที่ใช้กับรถตักเอวก็เป็นเอวอ่อนนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะยกได้สูง สูงสุดอยู่ที่4เมตร75เซนนะครับ ยางเนี่ยอยู่ที่ 24 25 แล้วแต่รุ่นนะครับ ความสวยงามอย่างนี้เลยครับพี่น้อง สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0981471267 นะครับผมเรามีศูนย์บริการในจังหวัดเลย ในจังหวัดพิษณุโลก ในจังหวัด นครราชสีมานะครับผมที่อำเภอสีคิ้ว กาญจนบุรี นนทบุรี นะครับผมตัวนี้ล้อหน้าใหญ่ ล้อหลังใหญ่ เป็นล้อสมดุลนะครับ เป็นระบบเกียร์ไฟฟ้านะครับผมตัวนี้มีจอยสติ๊ก1ตัวที่ใช้ในการควบคุมบุ้งกีในการยกขึ้นยกลงนะครับผมสามารถที่จะใช้ใน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นปูน ไม่ว่าจะเป็น ลานมัน ลานข้าวที่ใช้ในการตักนะครับ รับรองในเรื่องของบริการหลังการขายที่อยู่ในพื้นที่นะครับผมบริการรวดเร็วและมี PM ที่ให้ตาม ความต้องการของลูกค้า ตามความเหมาะสมที่ลูกค้าต้องการในราคาที่ลูกค้าพึงพอใจ สามารถดาวน์ได้ สามารถผ่อนได้ตามเงื่อนไขของทางบริษัทไฟแนนซ์ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่เป็นคุณภาพสินเชื่อที่ทาง ลูกค้าได้ตกลงกับทางบริษัทไฟแนนซ์นะครับ ตรงนี้ เริ่มต้นดาวน์อยู่ที่ 10% นะครับ อันนี้คือรูปแบบการทำงานพวงมาลัยเบาครับผมห้องโดยสารเป็นห้องแอร์เย็นสบาย นะครับ เบาะก็เป็นเบาะลมที่ พร้อมสำหรับการทำงานให้กับทาง พี่น้องไม่ว่าจะเป็นแผ่นปูน เป็นลานมันลานข้าว นะครับเหมาะนี่ครับเป็นจอย 1 ตัวที่ใช้ในการควบคุมขึ้นลงของปัวบุ้งกีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะครับ เดินหน้าถอยหลังก็มีรุ่น 2 เกียร์ มีรุ่น 3 เกียร์ 2 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลัง 3 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลัง แรงม้าเริ่มต้นอยู่ที่ 90 แรง 110 แรง 120 แรง 145 แรงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของลูกค้านะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ ชาร์เจอร์ทั้งหมดนะครับผมใช้งานได้ดีเดินรอบสวยๆ งามๆอย่างนี้เลยครับพี่น้องสนใจยังไงติดต่อเข้ามากับรถตักซันวา ของเราขอบคุณมากครับ